เรียนท่านผู้จัดการศูนย์รักษาความปลอดภัยและคณะที่เคารพ สำหรับการสาธิต อันดับแรกนั้นเป็นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ สำหรับ ศูนย์รักษาความปลอดภัยศูนย์รักษาความปลอดภัยได้จัดชุดปฏิบัติการ ดูให้ความปลอดภัยกับบุคคลสำคัญอยู่หลายท่านด้วยกันนะครับซึ่งในแต่ละท่านนั้นเราจะจัดเจ้าที่ แบ่งออกเป็นหกชุดปฏิบัติการ นะครับแต่สำหรับการสาธิตครั้งนี้นะครับเราจะใช้ สามชุดปฏิบัติการเท่านั้นนะครับซึ่งได้แก่ชุด ล่วงหน้านะครับชุดติดตามแล้วก็ชุดสนับสนุนทางยุทธวิธีนะครับต่อไปขอเชิญชมตำแหน่ง ต่างๆของเจ้าหน้าที่ครับ นะครับเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับจะทำการดูแลให้ความปลอดภัยกับ ผู้บังคับบัญชาหรือบุคคลตามที่ได้รับมอบหมายนะครับจำนวนหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเราจะจัดชุดบริการ จำนวนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับการสาธิตลำดับแรกนั้นนะครับจะเป็นการปฏิบัติการนำบุคคลสำคัญเข้ายังที่หมาย และเกิดเหตุการณ์นะครับเราจะเห็นว่าชุดปฏิบัติการส่วนติดตามจะทำอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้ายังที่หมายนั้นนะครับ การจัด เจ้าที่ในพื้นที่นั้นนะครับเราจะมีเจ้าที่ประจำอาคารสูงคมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นพลซุ่มยิงเพื่อไปต่อต้านทีม sniper ของฝ่ายตรงข้าม นะครับสำหรับเป้าที่จะให้ชมการสาธิตอยู่ระหว่างเป้าที่สามและที่สี่นะครับเป็นผลแตงโม สีเขียวๆนะครับ นะครับผลซุ่มยิงพร้อมเริ่มปฏิบัติครับ นะครับอันนี้เป็นการทำลายเป้าหมายของ ผลซุ่มยิงนะครับในกรณีที่เกิดเป้าหมายขึ้นในพื้นที่ที่บุคคลสำคัญจะเดินทางเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับชุดส่วนล่วงหน้าจะเข้าไปยังพื้นที่เพื่อประสานกับส่วนพิธีการ แล้วก็ดูแลในเรื่องของ การวางจุดในการรักษาความปลอดภัยตามแผนที่ได้กำหนดไว้นะครับ นะครับขณะนี้การประสานหัวหน้าชุดล่วงหน้าประสานกับหัวหน้าชุดติดตามในขบวนรถนะครับได้แจ้ง ข่าวสารต่างๆของพื้นที่ไปยังที่หมาย นะครับขณะนี้ขบวนใกล้ถึงที่หมายนะครับการวางกำลังของชุดล่วงหน้านะครับจะมีความการสังเกตการมากขึ้น นะครับมีการแจ้งใกล้ถึงที่หมายนะครับผู้รอต้อนรับจะมารอณจุดที่ ชุดส่วนล่วงหน้า นะครับมาคอยอยู่ เพลง นะครับขณะนี้รถนำนะครับเข้ายังที่หมายรถบุคคลสำคัญจะจอดตรงกับหัวหน้าชุดส่วนล่วงหน้านะครับ รถคันหลังที่ท่านเห็นนะครับเป็นรถของเจ้าที่ชุดติดตามนะครับจะลงจากรถมาทำการรักษาความปลอดภัย สำหรับกระเป๋าเอกสารที่เห็นนะครับจะเป็นกระเป๋าที่บรรจุอาวุธปืนกลขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ สามารถทำการยิงได้จากภายในกระเป๋า เมื่อพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับ หัวหน้าชุด ครับจะเปิดประตูเชิญบุคคลสำคัญลงเพื่อเดินเข้าที่หมายประตูเราจะยังไม่ปิดนะครับถ้าในกรณีเกิดเหตุสามารถที่จะนำบุคคลสำคัญกลับมาได้นะครับ เพลงเงียบจัง นะครับขณะนี้ ชุดติดตามได้นำบุคคลสำคัญออกจากที่หมายนะครับไปยังพื้นที่ปลอดภัยตามแผนที่กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเป้าเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นด้านหน้านั้นนะครับเป็นระบบเป้าเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับที่เราใช้ฝึกให้กับเจ้าที่รักษาความปลอดภัย ในการใช้อาวุธต่อเป้าหมายนะครับ สำหรับ สถานการณ์สมมุติต่อไปที่จะสาธิตให้ชมนั้นนะครับเป็นการซุ่มโจมตีขบวนรถจากฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่ง ในการปฏิบัตินั้นกรณีที่ไม่มีข่าวสารผลกระทบนะครับเราจะประกอบด้วยชุดติดตามเพียงชุดเดียวเท่านั้น เพราะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าการทำลายเป้าหมายที่เป็นบุคคลสำคัญนั้น จะกระทำได้ง่ายกว่าการทำลายบุคคลสำคัญณ พื้นที่ ที่หมายนะครับ นะครับจะเห็นขบวนต่อไปนั้นจะประกอบด้วยรถนำขบวนรถบุคคลสำคัญและรถปฏิบัติการติดตามนะฮะเข้าอย่างที่หมายสมมุติสถานการณ์ถูกซุ่มโจมตีทางด้านซ้ายทำให้รถของบุคคลสำคัญไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้การปฏิบัติของชุดติดตามนะครับจะมีเจ้าที่ลงมาทำการยิงปะทะ และนำบุคคลสำคัญนะครับเปลี่ยนรถจากรถบุคคลสำคัญเป็นรถเจ้าที่ชุดติดตามแล้วออกไปยังพื้นที่เพื่อไปยังพื้นที่ต่อไปครับ เพลง เพลง ดังๆอะเพลงปืนนะ ครับบุคคล ปืนนะเดี๋ยวฝึกใหม่นะเข้าไปแล้วยิงเป็นชุดเลย นะฮะพอจบปืนเนี่ยเพลงขึ้นมานะฮะเพลงขึ้นมานะครับสำหรับการซุ่มโจมตีในขบวนรถทางด้านซ้ายนะครับเจ้าที่ชุดติดตามได้นำบุคคลสำคัญออกจากพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งเจ้าหน้าที่ไว้ ปะทะกับฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ในกรณีนี้เมื่อบุคคลสำคัญออกไปแล้วฝ่ายตรงข้ามก็จะ ไม่ทำการกดดันกับเจ้าหน้าที่นะครับสำหรับสถานการณ์สุดท้ายที่ทำการสาธิตนั้นในกรณีที่บุคคลสำคัญนะครับมีข่าวสารผลกระทบ สูงนะครับเพราะนั้นเราจะจัดชุดสนับสนุนทางยุทธวิธีเพิ่มอีกหนึ่งชุดในขบวนรถของบุคคลสำคัญ นะครับ นะครับรถแรกเป็นรถนำขบวนนะครับรถบุคคลสำคัญรถชุดติดตามและรถชุดสนับสนุนทางยุทธวิธีนะครับ ซึ่งจะทิ้งห่างจากระยะนะครับ ขณะนี้ถูกซุ่มโจมตีทางด้านซ้ายนะครับรถสนับสนุนจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายและทำการยิงกดดันต่อเป้าหมายทันที ครับขณะนี้บุคคลสำคัญได้ถูกนำตัวออกจากรถนะครับออกจากที่หมาย ไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับโดยมีรถชุดสนับสนุนทางยุทธวิธีปฏิบัติหน้าที่เป็นรถติดตามคุ้มกันไปนะครับ สำหรับการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยต่อบุคคลสำคัญนะครับที่เรียนให้ทราบแล้วว่าเราจัดเจ้าหน้าที่ ตามที่ ท่านและคณะได้เห็นนะครับ ในการประสานการปฏิบัติต่างๆในพื้นที่ในการทำแผนการปฏิบัติทุกที่หมายนะครับเจ้าที่ส่วนล่วงหน้าของเราจะดำเนินการทำแผน เมื่อเกิดแผน นะเมื่อเกิด การปะทะขึ้นนะครับเราจะปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ ในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญนั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการลอบสังหารการลอบทำร้าย นะครับเรายังดูแลในเรื่องของ การให้เกียรติต่อบุคคลสำคัญนะครับในเรื่องของ การเข้าพบการปฏิบัติต่อสื่อมวลชนต่างๆณที่หมายนะครับ เพราะนั่นก็คือชื่อเสียงเกียรติยศของบุคคลสำคัญด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับการสาธิตในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญนะครับเราได้ดำเนินการ เสร็จสิ้นแล้วนะครับเป็นบางส่วนเท่านั้นที่สาธิตให้กับท่านชมนะครับซึ่งมีการปฏิบัติอีกหลายรูปแบบนะครับ นะครับสำหรับอาวุธปืนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยใช้ในการปฏิบัติภารกิจ ทุกครั้งนะครับขึ้นอยู่กับข่าวสารและผลผลกระทบเช่นเดียวกันครับ